Corn. ข้าวโพดที่อันนี้จังหวัดอะไรเนี่ยพี่ชุมพรเหรอ
เขตนี้เขตชุมพร
อ๋อ
And green beans อันนี้เท่าไหร่พี่ อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ 20 บาท
20 บาท อันนี้40 บาท
40 บาท
$1.
เราปลูกเอง
This one for $2 อันนี้อะไรเนาะโอเคครับ
60 บาท
นี่ครับ สวนอยู่ข้างหลังนั่น
ครับ60 บาทครับ
And that is the cornfield. Thanks for watching from Chumphon, Thailand.
มีมันหมดไปแล้วครับ มันเก็บไม่ได้มันเก็บไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ยลูกมันไม่โต
Street cornfield.
อันนี้เขาเรียกใบชะมวง
อ๋อ ต้มใส่เป็ด
ต้มกระดูกหมูต้มอะไร
อ๋อ ใบชะมวงเนี่ยพี่ชะมวง
ใบชะมวง
เอามาเลยเอามาเลย
เอาบอก
อาจารย์กินแล้ว จะเก็บไว้กินเอง
เออเขาจะเอามาต้มหมูเขา
อ๋อไม่ใช่ขาย
เอาไม่ได้ไม่ได้ขาย
เอามาได้ใช่ไหม
ขอบคุณนะครับพี่
แค่นี้
ได้แล้วเหรอคลิปทำไมเร็วจัง
รอผมหยิบก้านใหญ่สุด